จุดยืนเจ้าของช่องนี้ไม่เกี่ยวกับฝั่งการเมืองพรรคใดทั้งสิ้น ช่องนี้ปกป้องสถาบัน ผลประโยชน์ชาติเป็นหลัก ไม่เอาพรรคล้มล้างการปกครอง ไม่เอาพรรคเผาบ้านเผาเมืองคดโกงชาติ
ช่องนี้ไม่เอานักการเมืองพรรคการเมืองที่สนับสนุนให้พวกไส้ศึกมีอำนาจบริหารบ้านเมือง พวกที่นิ่งเฉยต่อการสูญเสียชีวิตพลเรือนและทหารกล้า ช่องนี้มีเจตนานำความจริงที่รัฐปกปิดไม่อยากให้คนไทยรู้มาเปิดเผย และถ้าไม่มีข้อมูลหรือหลักฐานมาหักล้าง อย่ามาเม้นปล่อยข้อมูลเท็จให้เป็นพิษกับสังคม กูเห็นกูบล็อกหมด เพราะความโง่บางทีมันก็เป็นเชื้อโรคติดต่อคนที่จิตอ่อนได้ จิตไม่แข็งเชิญช่องอื่น รับความจริงไม่ได้ก็ไปแบกนักการเมืองต่อ กูกับผู้ติดตามช่องนี้จะพากันแบกประเทศนี้กันเอง ประเพิดห่วงประเทศชาติแต่หนุนไส้ศึกขายชาติให้มีอำนาจ ไปไกลๆ ส้นตีน
ต้องมาโลกสวยวิ่งในทุ่งดอกไม้ เชิญไปวิ่งที่อื่น ช่องนี้ตีแผ่ข้อมูล หากข้อมูลไหนไม่ถูกต้องก็เอาข้อมูลมาหักล้าง ไม่ใช่มาเถียง พอเถียงไม่ชนะก็หยาบคาย ถ่อย ด่าคนนั้นด้อยค่าคนนี้ มันดูส้นตีนไปหน่อย ไม่พอใจก็ไม่ต้องเข้ามาดู ใครประสาทอ่อนก็อย่าเข้ามา ต้อนรับเฉพาะปัญญาชนเท่านั้น เข้าใจตรงกันนะ
ไม่ให้เราเข้าไปข้างใน
หรือว่าเจ้าหน้าที่ของเราเลยนะครับ เพราะว่า